นี่พี่น้องมันออกเป็นหมู่เลยครับนี่ ห้าดอกครับ นี่ครับพี่น้อง หม่องที่ผมมาหาเห็ดเนาะครับ มันก็ลักษณะป่ามันก็จะเป็นภูเนาะครับ ผมก็จะสลับหาระหว่างข้างล่างกับข้างบนเนาะครับ ย่างวนไปวนมาเนาะครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมช่อง Channelkhoi ณ ตอนนี้เนาะครับ กะมาพบพ้อกันอยู่ในป่าเหมือนเดิมเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้เวลากะบ่าย 2 โมงแล้วครับ ที่ผมได้มาเก็บเห็ดตอนบ่าย 2 นี่ก็คือช่วงเช้าผมติดธุระเนาะครับพี่น้อง ก็เลยว่าจะมาเก็บช่วงบ่ายเอาเนาะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมไปพร้อมๆ กันเนาะครับ เก็บเห็ดช่วงบ่ายมันจะได้เห็ดบ่เนาะครับ เพราะว่าช่วงเช้าก็ติดภารกิจเนาะครับ ติดธุระ เสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือเสียงมันเป็นเสียงเครื่องกรองน้ำประปาชุมชนหมู่บ้านนะครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือผมนี่ครับ ไปครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มาไปเก็บเห็ดนำกันครับ นี่ครับ ป่าข้างหลังผมครับ ป่าเก่า หม่องเก่า นี่แหละครับ ไปครับพี่น้อง ไปชมพร้อมๆ กันเลยครับ ดอกนี้ออกอยู่ใต้เงาต้นไม้ครับพี่น้อง โอ้ ดอกนี้กำลังพ่นดินขึ้นมาพี่น้อง เห็ดตะไคหน้าแล้งนี่ จี่ตำแจ่วแซ่บเด้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันหอมครับ หอมกว่าเห็ดหน้าฝนอีก นี่แหละครับ มันก็พอได้เก็บอยู่เด้พี่น้อง ขนาดดินแห้งเนาะครับ ก็พอได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ดอกบ่งามดอกครับพี่น้อง ดอกแตกๆซะครับนี่ นะครับ มีจีน้อยไว้นำอยู่ ปกไว้ก่อนครับ โอ้ สามดอกเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ ดอกตูมหลายตาหน่ายพี่น้อง พุ้นครับ เหลียวเห็นกะ เหลียวไปกะเห็นเลยครับพุ้นน่ะ ดอกตูม แหม สี่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเนาะครับ บ่ได้เอาอันเสื้อมาห่อหน้าซ้ำครับ มีพี่น้อง มื้อนี้ลืม แต่ว่าเอาอันยากันยุงมาอยู่ดอกครับ ดอกประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่เนาะครับ ดอกนี้อยู่ใต้เงาไม้ครับพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง กี่มันครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาแต่ดอกบานเนาะครับ กี่น้อยมันไว้ถ่าเบิ่งมื้อรุ่นครับ ปกไว้กันพี่น้อง ยังกะยังครับ คันบ่ยังกะแสดงว่าคนเอาเท่านั้นล่ะครับนี่ สองดอกติดๆ เลยครับพี่น้องนี่ โอ้ สิค่ำแล้วครับพี่น้อง หน้าหนาวนี่ค่ำเร็วเด้อครับ สิ 4 โมงแลงแล้วครับ มันค่ำไวครับหน้าหนาว มืดเร็ว มื้อนี้ผมบ่ได้เอาไฟฉายมานำเด้อครับพี่น้อง กะว่าเริ่มจะค่ำแล้วผมกะจะกลับเลยเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง หม่องที่ผมมาหาเห็ดเนาะครับ มันกะลักษณะป่ามันก็จะเป็นภูเนาะครับ ผมก็จะสลับหาระหว่างข้างล่างกับข้างบนเนาะครับ ย่างวนไปวนมาเนาะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าจะหาแต่เทิงภูตลอดเนาะครับ หม่องตีนภูผมก็หาคือกันครับ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็จะมืดแล้วครับพี่น้อง หน้าหนาวมันมืดเร็วครับ เดี๋ยวผมหาเห็ดอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็จะกลับเลยครับพี่น้อง นี่เนาะครับ บรรยากาศยามแลงเนาะครับ หาต่อครับพี่น้อง โอ้ ห้าดอกครับพี่น้อง แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ครับ นี่พี่น้อง มันออกเป็นหมู่เลยครับนี่ ห้าดอกครับ พู้นครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ เดี๋ยวเอาดอกนี้แล้วผมกะจะกลับเลยเนาะครับพี่น้อง เพราะว่ามัน 4 โมงแลงแล้วครับ 4 โมงครึ่งแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำมันสิมืดเนาะครับ หน้าหนาวแฮ่งค่ำเร็วเด้ครับพี่น้อง บ่ได้เอาไฟโคมมาครับ นี่พี่น้อง ดอกมันจะออกสีแห้งๆจักหน่อยเนาะครับ เพราะว่ามันถืกแดด อากาศมันเย็นครับ ช่วงเช้าช่วงบ่ายมันจะร้อนอยู่ครับ ช่วงแลงมามันก็เริ่มเย็นแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศในป่าเนาะครับพี่น้อง ในป่าในภูเลยพี่น้อง เก็บเห็ดช่วงบ่ายครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะครับ 4 โมงครึ่งครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้มันก็ 4 โมงครึ่งแล้วนะ ผมก็จะกลับแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง สำหรับเห็ดช่วงบ่ายนี่เนาะครับ ก็ได้อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็ดที่ได้นี่ผมก็จะเอาไปขายให้หมู่เนาะครับ เดี๋ยวจะโทรหาหมู่ครับ ครับ จั่งใดผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมเนาะครับ คลิปเก็บเห็ดช่วงบ่ายครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังได้อยู่เนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกรอบหนึ่งเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามช่อง Channelkhoi นำแหน่เด้อครับเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ